ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่านมาด้วย เสียงแสบหูจะน้อยเนาะครับเนาะ พอดีสถานีถ่าน ได้ไม้จาก ช่วงที่ฝนตกหนักๆเมื่อกี้เนาะครับในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยแหละครับ เป็น อีกวิดีโอหนึ่ง ที่สถานีถ่านเคย กล่าวไว้ก่อนหน้า นั้นเนาะครับเนาะว่าสถานีถ่านได้ไม้จากจังใดแน่ไม้แบบใดแน่เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีคือกันนะครับ ที่ว่าเป็นไม้ล้มในช่วงหน้าฝนเนาะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาออกบ่ได้เนาะครับเพิ่นเอาแต่งาหน่อยออกไปแล้ว ต้นนี้เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ซึ่งมันจิล้มทับกระท่อมนะครับเฉียดน้อยเดียวครับ ก็เลย ได้คุยตกลงกันเนาะครับเนาะเจ้าของเพิ่น ขอถ่าน ไปใส่น้ำ แล้วแต่จะให้กันเนาะครับเนาะ เป็นต้นขี้เหล็กครับ ไม้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ น่าจะโอ่งแตกนะครับ ทับโอ่งแตกไปหน่วยหนึ่งครับ หน่วยนี่อยู่ข้างๆรอดครับ ก็เป็นอีก เทคนิคหนึ่งนะครับเนาะในการ เอาไม้เนาะครับเนาะว่าคันเฮาเห็นไม้ในชุมชนหรือ ในหมู่บ้านของเฮาเนี่ยว่า ซึ่งสามารถตกลงกันได้ว่าตอนนั้นเท่านี้เฮาก็สิได้ไม้มาโดยส่วนมากก็จะได้ไม้คุ้มค่าอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นก็ บ่มีอุปกรณ์ในการเอาออกเฮาสามารถ เอาออกให้เพิ่นได้แล้วก็แบ่งปันถ่านกันไปใช้ มันก็คุ้มค่าเนาะครับเนาะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ผู้ที่เฮ็ดถ่านมือใหม่หรือว่า ยังบ่มีประสบการณ์เนาะครับเนาะว่าการหาไม้หาจังไดก็มาเบิ่งจากของสถานีถ่าน ต้นนี้ก็คือกันครับล่มแต่โดนแล้วครับจนผุสถานีถ่านก็จะเอาไปเป็นไม้อ้อยไฟเนาะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นดอกปีบครับ บ่น่าจะเป็นถ่านดีนะครับเพราะว่ามันผุมันขาวแล้วครับแต่สถานีถ่านก็จะเอาไปเป็นไม้อ้อยไฟหน้าเตา เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ ก็ ต้นนั่นก็เอียงเอียงแล้วครับแต่ก็บ่ได้คุยกันนะครับเพิ่นนะครับเพิ่นคุยให้เอาออกแต่ต้นที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ เสียหาย ทั้งองค์ทั้งกระท่อมนะครับเนาะ ครับผม ครับมื้อนี้สถานีถ่าน พาชม การตัดไม้การได้ไม้ โดย วิธี ง่ายๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้สถานีถ่านสวัสดีครับ